สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังคะวันนี้ปศุสัตว์พัฒนาค่ะไก่พิจารณาสามนจิตติจากกรมปศุสัตว์กลับมาพบกับท่านผู้ฟังเช่นเคยนะคะด้วยอาการที่ยังปกติยังได้ลิ้นรับรสและก็ยังได้กลิ่นอยู่นะคะหลายๆท่านที่เอ่อจะต้องประสบกับ โรคนี้ได้รับผลกระทบต้องไปอยู่โรงพยาบาลสนามอะไรต่างๆเหล่านี้นะก็ให้กำลังใจค่ะ แต่ยังไงแล้ววันพุธ หกนาฬิกาถึง หกนาฬิกายี่สิบห้านาทีค่ะรายการปศุสัตว์พัฒนาก็ยังมาพบกับท่านผู้ฟังทางสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตร เอ เอ็ม หนึ่งสามแปดหก นะคะแล้วเราก็เจอกันทาง YouTube Facebook ได้ตลอดเลยนะคะรายการปศุสัตว์พัฒนาท่านสะดวกเมื่อไหร่ก็เข้ามาฟังได้ชมได้นะคะแม้แต่อยู่โรงพยาบาลสนามก็เปิดดูได้นะคะเช่นกันค่ะแล้วก็ช่วงนี้อากาศร้อนนะไม่ใช่แต่เฉพาะโรคโควิด สิบเก้า อย่างเดียวนะหลายๆโรคที่ต้องระวังช่วงนี้นะคะอากาศร้อนเนื่องจากร้อน มันเป็นฤดูร้อนร้อนมากแต่ก็ยังมีพายุฤดูร้อนเข้ามาอากาศก็จะทำให้เปลี่ยนแปลงฝนตกนะลมแรงนะคะอากาศมันชื้นมันก็จะมีผลกระทบไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือสัตว์เลี้ยงของเราทั้งหลายนะคะเราก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีแล้วก็เลยไปดูแลสุขภาพสัตว์เลี้ยงของเราด้วยค่ะโคกระบือแพะแกะสุกรเป็ดไก่เขาได้รับผลกระทบทั้งสิ้นนะคะ ภูมิคุ้มกันเห็นไหมเราต้องฉีดวัคซีนเช่นไร เราก็ต้องฉีด วัคซีนหรือให้ภูมิคุ้มกันกับสัตว์เลี้ยงของเราเหมือนกันนะคะอาหารน้ำเวชภัณฑ์ต่างๆแร่ธาตุอาหารเสริมวิตามินนี่ต้องให้เขาเหมือนกันค่ะดูแลเขาดีๆโรงเรือนต้องมีที่หลบแดดหลบฝนหลบลมด้วยนะคะเอ่อค่อนข้างจะแข็งแรงนิดนึงหลายๆพื้นที่ก็ เวลาเอาเขาไป ปล่อยกลางทุ่งนะให้เขาเล็มหญ้าอะไรต่างๆถ้าฝนตกหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นไปได้เอากลับเข้ามาในร่มเนาะอย่าไปปล่อยเขาไว้กลางแจ้งหรืออย่าไปผูกเขาไว้ใต้ต้นไม้ค่ะมีข่าวออกมาให้เห็นกันนะก็ คือพอเราเห็นข่าวแล้วอะเนาะเราก็ถือว่าเอามาเป็นเตือนใจเราแล้วเราก็เอามาปรับใช้กับตัวเราได้นะคะอย่างเช่นถ้าไปโดนฟ้าผ่ากลางแจ้งอย่างเงี้ยโอ้โหเราก็สูญเสีย มันไม่ควรจะเสียเนาะเวลาเราดูสภาพอากาศหรือการเตรียมตัวต่างๆนะคะเราก็ เอาเขาเข้ามาในที่ร่มที่ โรงเรือนที่เป็นร่มเป็นมีที่หลบแดดหลบฝนอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะก็ดูเขาดีๆแล้วก็ สังเกตอาการเขาด้วยนะว่ามีน้ำมูกไหม จมูกแห้งผิดปกติไหม เคี้ยวเอื้อง หรือเอ่อเดินเหินปกติไหม เดินขากระเพกหรือเปล่า อย่างนี้ค่ะ หายใจขัดข้อง ดังคลืดๆ มีเสียงเวลาหายใจ หรือหายใจเร็ว หายใจแรง อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็อะไรอีก มีน้ำมูก น้ำลาย อะไรไหลอย่างเงี้ย ก็ดูไปตามอาการว่าปกติเขาเคยเป็นอย่างไรนะคะ แล้วพอเราไปดูเขาผิดปกติ เราก็แก้ไขได้ทันท่วงที ช่วงนี้โรคระบาดมีทั้งคนทั้งสัตว์นะ หลายพื้นที่ก็จะมีโรคระบาดสัตว์ตอนนี้มีข่าวมาแล้วด้วยนะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆคุยกันค่ะ แต่ละเรื่องแต่ละโรคนะ ค่อยๆคุยกันไป แล้วก็ถ้าสัตว์เลี้ยง เอ่อ เช่นเขาเคยเดิน แล้วเขาเดินไม่ไหว ตัวเขาเคยแค่นี้เขาบวม หรือเขานอน หรือตัวมี เขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่เรียบอะ มันเป็นตุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ย ผิดปกติสังเกตได้ ในปากเป็นตุ่มอย่างนี้ค่ะ ก็รีบแจ้งหรือรักษาเบื้องต้นเนาะ เอ่อ ถ้าเราทำได้เราก็ทำไปก่อนเบื้องต้น แล้วก็แจ้งสัตวแพทย์ในพื้นที่ จริงๆติดต่อในพื้นที่ เช่นปศุสัตว์อำเภอ ปศุสัตว์จังหวัด หรือแม้แต่อาสาปศุสัตว์ในพื้นที่ เราก็จะช่วยกันได้เร็วขึ้นนะคะ รู้เร็วโรคมันก็สงบเร็วนะ อ่า อย่างเช่น เอ่อ โรคที่เตือนหลายๆครั้งหลายๆเรื่องนะ ก็มีทั้งที่บอกว่ามีทั้งโรคระบาดคน โรคระบาดสัตว์เข้ามาพร้อมๆกัน เอาเตือนคนก่อนเนาะ ตอนนี้ เอ่อ ทาง ศบค นะคะ เขาก็เตือนหลายเรื่องมากๆนะ หลังสงกรานต์เนี่ยเนาะ เป็นช่วงพีคเยอะๆเลยนะ ติดกันวันละเป็นพันๆคนนะ เพราะฉะนั้นอย่าประมาทค่ะ นะ ใส่หน้ากากอนามัยนะ แอลกอฮอล์นะ ล้างมือออกข้างนอกบ้าน อย่าไปอยู่ในที่ชุมชนที่แออัดเยอะๆ เวลารับประทานอาหารเป็นไปได้เราก็ซื้อกลับบ้านหรือเราทำกินเอง กินร้อนๆนะคะ ใช้อุปกรณ์ที่เป็นของเรา ไม่ใช้คนกับคนอื่นนะ ทุกเรื่องทุกอย่างนะคะ การเข้าห้องน้ำสาธารณะเหมือนกัน เราก็ระวังดูแลรักษาสุขภาพเราดีๆนะ ไปในที่ที่ควรไปและไม่ไปในที่ที่ไม่ควรไป หลายหลายท่านรู้ ทั้งรู้ว่าตรงเนี้ย มันผิดมันไม่ถูกมันไม่ควรไปแต่ก็ยังอยากไปอะไรอย่างนี้นะคะก็ดูแลกันไปดูแลตัวเราเองนะใครไม่ดูแลเราดูแลตัวเราเองมันก็ป้องกันได้ระดับหนึ่งเมื่อถึงเวลาเราก็ค่อยฉีดวัคซีนไปแล้วมันก็จะช่วยได้ระดับเดียวนะไม่ใช่ฉีดแล้วไม่ติดนะคะอันนี้เตือนเรื่องอันนี้นะเรื่องโควิด สิบเก้า หรือไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นั่นเอง แต่ โรคนี้นะทุกคนก็เป็นห่วงแม้กระทั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะก็มีนโยบายมานะเป็นห่วงเป็นใยทุกคนเลยก็มีนโยบายออกมาให้ช่วยกันดูแลตลาดสดต่างๆนะเพราะว่า มีเคยมีที่เริ่มจากตลาดนะคะอันนี้ทางอธิบดีกรมปศุสัตว์ก็รายงานตลอดแล้วก็สั่งให้ดูแลอย่างเช่นการซื้อเนื้อสัตว์หรือ บริโภคต่างๆก็ให้ดูจากปศุสัตว์โอเคนะแล้วก็มีมาตรฐานมาตรการ นะที่เป็นสุขลักษณะที่ดีอย่างเช่น ให้เว้นระยะห่างระหว่างผู้จำหน่ายกับผู้ซื้อนะคะหรือให้ผู้ขายอ่ะผู้จำหน่ายต้องสวมแมสตลอดเวลา นะคือจริงๆอันเนี้ยสวมแมสตลอดเวลาเนี่ย แม้กระทั่งเราเองนะไปเดินตลาดหรืออะไรเงี้ยออกข้างออกนอกบ้านนี่แหละใส่ไว้ตลอดเลยถ้าเราอยู่กันมีคนอื่นนะ อ่าแล้วก็ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่ด้วยน้ำหรือด้วยเจลแอลกอฮอล์ต่างๆตามแต่สะดวกนะคะแล้วก็เอ่อไม่ให้ใช้มือเปล่าๆจับเนื้อสัตว์นะให้ใส่ถุงมือหรือที่คีบคีบเนื้อสัตว์ขึ้นมานะคะหรือแม้แต่ว่าถ้าสมมติว่ามี เอ่อ อาการป่วยผิดปกตินะก็ให้รีบไปตรวจให้สงสัยเร็วๆนะ ที่สำคัญอ๋อมีข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งสำหรับโรคนี้นะอย่าปกปิดข้อมูลคุณไปไหนแล้วเวลาเขาถามอะไรเนี่ยนะเวลาไปในที่ที่ไปตรวจไปโรงพยาบาลต่างๆนะคะไปขอตรวจอย่างเงี้ยต้องบอกเขาจริงๆว่าเราไปไหนมาหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะอย่าไปปกปิดข้อมูลนะคะมันมีผลกระทบไปเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็ อ๋ออันหนึ่งคือให้ใช้แอปของไทยชนะถ้าเป็นไปได้ก็ให้ใช้ไปตลอดเลยเวลาไปเข้าไปก็สแกนไทยชนะเราจะได้รู้ไทม์ไลน์เราเองว่าอยู่ที่ไหนหรือบางที่เขาจะมีสมมติว่าถ้าท่านไม่สะดวกที่จะใช้แอปพลิเคชันไทยชนะเนาะ เขาจะมีที่ให้เขียนชื่อเราก็เขียนไว้เราจะได้รู้ว่าช่วงนี้เราอยู่ที่นี่เนาะเวลาเขามีอะไรเขาจะโทรตามเราได้ถูกต้องค่ะต่างๆเหล่านี้นะเราก็ออกมาตรการมาเพื่อจะคุ้มครองดูแลผู้ป่วยที่ ป่วยหรือที่จะกันไม่ให้โรค โควิด สิบเก้า เนี่ยระบาดเข้าไปนะ เพราะฉะนั้นเราก็ถ้าเราดูแลตัวเราเองได้ดีๆ เราก็จะมั่นใจว่าจะไม่ติดโรคนี้ ซึ่งตอนนี้นะคะ แพร่กระจายเร็วมากแล้วก็กว้างด้วย ดูแลตัวเองดีๆนะคะ โรคจะได้ไม่เข้ามาหาเรา และการมั่น เอ่อ เลือกซื้อสินค้าก็ดูให้ดีๆ เพื่อความมั่นใจ อย่างที่ไก่เคยมาเล่าให้ฟังว่า เวลาเราเลือกซื้อเนื้อสัตว์ชนิดไหนควรจะเลือกแบบไหนอย่างนี้ค่ะ ก็เลือกให้ถูก แล้วเราจะได้ได้ของดีไปบริโภคด้วยนะ เอากลับไปทำกับข้าวที่บ้านหรือไปทานที่บ้านเนี่ย เราก็จะได้ของดีด้วย แต่ถ้าเราซื้อทานเราก็ดูให้มันร้อนหรือเป็นไปได้เราก็เอากลับมาอุ่นนิดนึงนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเรานะ ทีนี้อันนี้คุยถึงเรื่องโรคระบาดในคนที่ติดคนกันเอง แต่กรมปศุสัตว์ก็มีส่วนเข้าไปดูแลนะคะ เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยถึงโรคระบาดในสัตว์กันสักครู่เดียวค่ะ ค่ะ เรากลับมาคุยกันต่อเลยนะคะ เมื่อกี้ที่เราบอกว่า เอ่อ ค้างไว้จากที่โรคระบาดของคนนะคะ การเลือกซื้อเนื้อสัตว์ที่ถูกต้องนะ เน้นอีกอย่างหนึ่งนะคะ เลือกเนื้อสัตว์ดีๆสดๆไปแล้ว ก็ต้องนำมาปรุงให้สุกนะคะ ไม่ทานดิบๆสุกๆหรือดิบไปเลยนะ มันมีโรค เอ่อ ระบาดได้ มีโรคอะไร มีอะไรต่างๆ ไม่ใช่แค่โรคระบาดของอันนี้เท่านั้นนะ ดิบๆอ่ะ มันไม่ดีไปหมดนะคะ โรคหลายโรคมันจะเข้ามาหาเราไม่ว่ารับประทานเนื้อสัตว์อะไรที่มันดิบๆไม่ดีทั้งสิ้นนะคะ นำมาปรุงให้สุกนะ กินร้อนดีกว่าปรุงสุกเลย ก็จะห่างไกลจากโรคต่างๆ ไม่ใช่โควิดอย่างเดียว โรคต่างๆเลยทีเดียวค่ะนะ แล้วก็ที่สำคัญเลย เวลาสมมติว่าเวลาเราไปซื้อเนี่ย เราเลือกซื้อไปดีแล้ว แล้วเอากลับไปไว้ที่บ้าน เก็บ การเก็บรักษาสมมติว่าเราซื้อไปเยอะเนี่ย เราไม่ได้ใช้หมดในวันเดียว เก็บใส่ตู้เย็นใน เอ่อ อุณหภูมิที่ต่ำกว่า สี่องศานะ ก็คือเขาจะมีช่องสำหรับใส่เนื้อสัตว์นะ หรือว่าช่องฟรีซไปเลย เวลาจะเอามาใช้เราก็จะได้ยังคงสภาพเนื้อสัตว์ที่ดีๆ สดๆ เช่นเดิมค่ะนะ การเก็บรักษานี่ก็สำคัญนะ แล้วก็คือพอเราเลือกซื้อดีไปแล้วเนี่ยนะ เอาไปเก็บรักษาไม่ดีมันก็เสียเหมือนกัน แล้วก็ถ้าปรุงไม่สุกมันก็อาจจะมีโรคเช่นกันนะคะ อันนี้ต้องระวังดีๆ อ่ะ เรากลับเข้าสู่โรคระบาดสัตว์ที่พูดไว้เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนต้นรายการนะคะ โรคลัมปี้สกิน หลายๆท่านดูข่าวแล้วเจอแล้วเห็นแล้วนะคะ ทางกรมปศุสัตว์นะก็ไม่ได้นิ่งนอนใจค่ะ ก็เร่งที่จะควบคุม อันนี้เป็นโรคอุบัติใหม่ในโคกระบือนะคะ จริงๆแล้วเขาบอกว่าเท่าที่ เอ่อ ท่านอธิบดีกรมปศุสัตว์นะ นายสัตวแพทย์สรวิทย์ ธานีโตท่านกล่าวไว้ว่า เอ่อ ได้พบอันเนี้ยเป็นโรคระบาดจาก ประเทศเพื่อนบ้านนะ ทางปศุสัตว์เนี่ยก็ให้ปศุสัตว์จังหวัดแต่ละจังหวัดเนี่ยดูแลเฝ้าระวังป้องกันแล้วก็แนะนำเกษตรกร ผู้เลี้ยงโคกระบือเนี่ยแหละให้ปฏิบัติตามคำแนะนำ อย่างเคร่งครัดแล้วก็เฝ้าดูโรคให้ดีเลยนะคะ คือท่านอธิบดีก็เรียกประชุมเลยไม่ได้นอนใจนะ เรียกประชุม หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับโรคนี้นะมา คือเขาบอกว่าสืบเนื่องจากรายงานจากองค์การสุขภาพสัตว์โลกนะคะ หรือที่เรียกว่า โอ ไอ อี พบการระบาดของโรค lumpy skin เนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นโรคประจำถิ่นในแอฟริกานะ ไม่ใช่ของแถบบ้านเรานะ ก็แพร่กระจายมาสู่ภูมิภาคเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นบังคลาเทศ อินเดีย จีน ฮ่องกง ไต้หวัน ภูฏานนะคะ เอ่อ เนปาล เวียดนาม แล้วก็เมียนมานะ ตอนนี้เริ่มเข้ามาในประเทศไทยนะ เขาสงสัยอาการตั้งแต่ครั้งที่มี เกษตรกรรายย่อยที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะ ได้พบว่ามีโคป่วย นะคะ ประมาณ หนึ่งสอง ตัวเนี่ย ตัวสองตัวเนี่ยนะคะ แล้วก็เก็บตัวอย่างมาส่งที่สถาบันสุขภาพสัตว์ แล้วก็มาตรวจก็พบเป็นเชื้อไวรัสของโรค lumpy skin นี่แหละ แล้วก็สอบสวนโรคมา ก็ เกิดจากการนำโคมาเลี้ยงใหม่นะ เนี่ยเคยเตือนหลายครั้งแล้วขอออกนอกเรื่องนิดนึง การนำสัตว์เข้ามาเลี้ยงใหม่ นะ นำสัตว์เข้าฝูง สัตว์ใหม่ที่ไปซื้อมา จะนำมาด้วยจากเหตุใดก็ตาม เอาเข้ามาเลี้ยง ต้องกักโรคนะคะ อันนี้เตือนบ่อยมาก จำได้ว่าเตือนบ่อยมาก กักโรคไว้ก่อนนะคะ เราจะได้รู้ว่าเขาเนี่ยปลอดภัยไหมกับการที่จะเอาเข้ามาในฝูงของเราที่เราเลี้ยงอยู่แล้ว ของเราเนี่ยเราเลี้ยงไว้ดีแล้ว พอเราเอาสัตว์ ฝูงใหม่เข้ามาปุ๊บ เราไม่กักโรคเนี่ยเข้ามา โอ้โห เสร็จทุกราย ส่วนใหญ่จะได้รับผลกระทบแบบนี้จริงๆนะคะ แล้วก็ คืออันนี้อ่ะเรากลับเข้ามาเลยว่า โคเนี่ย อาจจะมีมาจากการลักลอบเข้ามานะคะ แล้วไม่ได้กักโรคนะ พอเอาเข้ามารวมปุ๊บมันก็มาระบาดเลย เนี่ยเห็นไหม จริงๆแล้วคือตอนเนี้ยทางเราอะทางกรมใหญ่เนี่ยได้สั่งการให้ปศุสัตว์จังหวัดเนี่ยเร่งควบคุมโรคนะคะ โรคนี้นะ เขาบอกว่าเออก็ได้ประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรเนี่ยสังเกตอาการของโคกระบือของท่านนะคะ แนะนำวิธีการป้องกันและเฝ้าระวังโรคให้เกษตรกร เอ่อสหกรณ์โคเนื้อโคนมตลาดนัดค้าสัตว์ต่างๆ หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับโคการเลี้ยงโคกระบือนี่แหละ นะคะ ก็โรคนี้นะ lumpy skin เนี่ยนะ เกิดจากเชื้อไวรัส นะเป็นโรคในเฉพาะในโคกระบือ แนะเอ่อเน้นนะคะไม่ติดต่อสู่คนนะอันนี้ไม่ต้องตกใจนะเพราะว่ายังบอกโหอะไรมาอีกแล้วโควิดก็แย่แล้วไม่ติดต่อสู่คนนะคะเป็นเฉพาะในโคกระบือเท่านั้นนะคะมีอัตราการป่วยต่างๆเนี่ย อาการก็จะเป็นประมาณว่า เอ่อเชื้อไวรัสชนิดนี้นะก่อโรคตามอวัยวะที่มีเซลล์เยื่อบุพบตุ่มเนื้อบนผิวหนังและเยื่อเมือกทั่วร่างกายเช่นเยื่อเมือกในปากหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะคะ ต่อมาก็จะตกสะเก็ดแล้วก็เป็นแผลหลุมอ่าแผลแบบเป็นแผลหลุมนะเวลามันขึ้นมาก็จะเป็นเม็ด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  นะพอตกสะเก็ดเป็นแผลหลุม แต่อาการอย่างอื่นก็จะมีว่ามีไข้นะคะหายใจลำบาก นะไม่ใช่เป็นแต่ที่ผิวหนังอย่างเดียวนะผิวหนังนั่นมันเอ่อเป็นอาการที่เราสังเกตได้เห็นชัดๆนะคะแล้วก็คือมีไข้ด้วยหายใจลำบากแล้วถ้าเป็นในโคนมนะ น้ำนมก็จะลดด้วยนะคะโรคนี้พาหะของโรคก็คือแมลงดูดเลือด ไม่ว่าจะเป็นเห็บ แมลงวันดูดเลือดหรือยุงนะสัตว์ที่เป็นมาเกาะผิวหนังแล้วก็กัด ดูดเลือดเรานี่แหละนะถือว่าเป็นแผลพาหะแพร่กระจายเชื้อได้เลยทีเดียวนะแล้วก็ นอกจากนี้นะนอกจากพาหะสัตว์พาหะที่เป็นแมลงมากัดเลือดเนี่ยก็จะมี ได้ผ่านการสัมผัสสัตว์โดยตรงอ่าเช่นสัตว์ตัวเนี้ยเป็นนะอ่ามาติดกันสัมผัสกันโดนกันอะไรอย่างเงี้ยพวกน้ำเหลืองน้ำที่เป็นแผลที่ผิวหนังเนี่ยแหละก็ติดได้หรือผ่านทางน้ำเชื้อของพ่อพันธุ์ที่เป็นโรคเห็นไหมเวลาเราเอามาอย่างเงี้ยเราไม่รู้หรอกน้ำเชื้อพ่อพันธุ์ต่างๆเราต้องดูให้ดีเช็คให้ดีหรือผ่านทางรกก็ได้เวลาคลอดนะลูกออกมานะคะอันนี้การป้องกันอันเนี้ยการป้องกัน ก็ทำได้โดยกำจัด แมลงที่เป็นพาหะนำโรคด้วยการใช้สารเคมีกำจัดแมลงมีสองแบบนะคะแบบฉีดคือฉีดพ่นไปให้ทั่วเลยพ่นไปสำหรับสัตว์ทุกตัวในฝูงหรือแบบราดหลังคือราดไปเลยนะอันนี้ราดกับตัวไปเลยหรือจะฉีดพ่นก็แล้วแต่ ในการที่จะเอาไปปรับใช้นะการปรับภูมิทัศน์ฟาร์มโดยให้ฟาร์มโปร่งโล่งก็ดีนะอันนึงเป็นวิธีแก้ด้วยแล้วก็คือพอเราทำมันโล่งแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยมีแมลงที่เป็นพาหะมาอาศัยอยู่นะกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงด้วย มูลสัตว์เหมือนกันถ้าเราจะเก็บไว้เพื่อจะเอาไว้ขายเนี่ยเราก็ต้อง ไปเก็บในที่ที่เอ่อ มิดชิดหรือว่าในที่ที่แยกออกที่เรากำจัดแมลงพวกนี้ได้ง่ายๆนะคะ ออกไปใช้ผ้าคลุมให้ดีกันแมลงมาวางไข่อะไรต่างๆเหล่านี้หรือ กางมุ้ง การกางมุ้งให้สัตว์ของเรานะเพื่อป้องกันแมลงที่จะแมลงพวกนี้บินเข้ามา กัด แล้วก็นำเชื้อได้นะคะพวกนี้การป้องกันการเฝ้าระวังต่างๆนะก็ช่วยกันดูแลแล้วถ้าหากว่าเกษตรกรพบว่าโคกระบือป่วยผิดปกติให้รีบแจ้งปศุสัตว์อำเภอที่ใกล้ที่สุดอาสาปศุสัตว์ปศุสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดเนี่ยนะคะ เอาใกล้ๆเนี่ยเร็วสุดแล้วหรือจะโทรมาที่ call center ของกรมปศุสัตว์ก็ได้นะคะเบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สอง ห้า หก แปด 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 นะคะเอาอีกรอบนึงนะคะ ศูนย์ หก สาม สอง สอง ห้า หก แปด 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 ค่ะอันนี้เรารู้โรคเร็วเราก็สงบได้เร็วเราช่วยๆกันนะคะวันนี้ก็มีสองโรคที่จะมาพูดถึงทั้งโรคระบาดในคนและโรคระบาดในสัตว์ซึ่งมีผลกระทบกับเราเกษตรกรทั้งสิ้นนะคะก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะแล้วก็ถ้ายังไงเอ่ออย่าลืมติดตามนะเวลามันใกล้จะหมดแล้วอะสัปดาห์หน้าหรือเวลาที่ท่านสะดวกสถานีวันเวลาเดียวกันนี้เรามาเจอกันเลยค่ะต้องขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยแสดงความคิดเห็นมานะคะมีปัญหาใดๆนะปศุสัตว์ทุกที่เลยอำเภอสัตว์อำเภอปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์เขตหน่วยงานของกรมปศุสัตว์ยินดีเข้าไปนะคะยินดีให้ท่านช่วยเหลือเข้าไปได้เลยนะหรือเบอร์เมื่อกี้นี้นะอีกรอบนึงนะศูนย์ หก สาม สอง สอง ห้า หก แปด แปด แปดนะคะก็ ติดต่อเข้ามาได้นะแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพให้ดีทั้งตัวท่านเองและสัตว์เลี้ยงของท่านนะคะวันนี้ยังไงก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะรักษาสุขภาพให้ดีสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ